วันนี้ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า เป็นนิมิตหมายที่ดีที่มีเหตุปัจจัยให้ เรากับพี่ งึงเจ้หรือพี่กัญญา ซึ่งเป็นพี่สาวที่อยู่ในครอบครัวล้อสีเมือง คนเดียวที่ชวนให้เรามา ศึกษาพุทธศาสนาตั้งแต่สมัยที่เป็นเด็กนักเรียนเทพศิรินทร์มศ สาม แล้วตั้งแต่บัดนั้นอายุประมาณ สิบห้าขวบจนบัดนี้ เจ็ดสิบ ผ่านไป ห้าสิบห้า ปี เราได้มาทบทวนได้มา รำลึกว่าในชีวิตที่ต่างคนต่างปฏิบัติธรรม เราไปเป็นนักบวช สามสิบสาม พรรษาพี่สาว แต่งงานมีครอบครัวมีลูก เราเอาประสบการณ์มาแลกเปลี่ยนกันที่ วัด มังกรวัดเล่งเนยี นะ แล้วก็ได้ ทบทวนเราก็เลยถือโอกาส บอกว่าให้เขาเช็คศีลห้าศีลแปด แล้วบอกว่าวันนี้เขาจะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ ในบางเรื่อง ก็ได้คุยถึงเรื่องพระพุทธเจ้า วางขั้นตอนศีลห้าศีลแปดศีลสิบ ศีล นักบวช สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ คุยกันพอสมควรเกือบหนึ่งชั่วโมง ได้ข้อสรุปว่าพี่สาวเนี่ยเป็นคนมีต้นทุนคือตั้งแต่เด็กแล้วก็ไม่ได้ผิดศีลผิดธรรมในระดับศีลห้านะ ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดปด ไม่สนใจอบายมุข โดยเฉพาะเพศสตรีเนี่ยก็ไม่ได้สนใจเรื่องการแต่งตัวอะไรมากมายนะ แล้วเมื่อเช็คเข้าไปถึงระดับ สติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตธรรม พี่สาวก็ทำได้ดีทีเดียวนะ เพียงแต่เราลงรายละเอียดว่าทางสันติอโศกทางพ่อท่านโพธิลักษณ์ พูดให้เห็นว่าการลดละกิเลสระดับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงร้อย เขาตัดรอบกันที่ตรงไหนพี่สาวก็พลอยได้รู้ไปด้วยอ๋อการไม่ ใช้เครื่องสำอางการไม่ติดยึดในเรื่องเครื่องแต่งตัวพี่สาวทำได้สบายเราก็บอกพี่สาวเนี่ยเป็นอรหันต์ในเรื่อง การไม่แต่งตัวเป็นพระโสดาบันเพราะพี่สาวเนี่ยถือศีลห้าในระดับ ทั่วๆไปเนี่ยถือได้มั่นคงมาตลอดชีวิตอยู่แล้วนะ เพียงแต่ว่าถ้าเช็คระดับศีลแปด ศีลสกิทาคามีพี่สาวก็ทำได้โดยส่วนใหญ่เพราะว่าก็ไม่ได้หลงไหลเรื่องรสชาติเรื่องอาหารอะไร สักเท่าไหร่นะเรื่องแต่งตัวแต่ที่ติดก็อาจจะติดร้องเพลง แต่ก็เช็คได้ว่าก็ไม่ได้ติดอะไรมากนะมีโอกาสก็ไปร้องเพลงแต่ถ้าไม่ได้ร้องก็ไม่ได้อึดอัดขัดเคือง แล้วก็จุดที่พี่สาวบอกว่ารู้สึกสอบตกก็คือเลี้ยงลูกแล้วลูกไม่ค่อยจะ พึ่งตนเองนะยังจะอยากจะพึ่งพ่อพึ่งแม่อยู่เป็นหลัก ซึ่งอันนั้นเราก็สรุปตรงกันว่าเรายังมีอีกหลายชาติที่จะเกิดขึ้นมาแล้วก็สั่งสม ศักยภาพเพิ่มบารมีเพิ่มความสามารถไปแต่เบื้องต้นเลยก็คือมีศีลบริสุทธิ์ระดับศีลห้า และศีลแปดก็ถือได้พอสมควรเลยทีเดียวนะ โดยเฉพาะเรื่องไม่ติดยึดในเรื่องความสุขสบายซึ่งพี่สาวก็มีต้นทุนเรื่องนี้เป็นเบื้องต้นแล้วก็พลอยทำให้เรา ดึงเราไปศึกษา อาจารย์พรรัตนสุวรรณที่วัดมหาธาตุพลอยให้เรา ได้มีพี่คนหนึ่งซึ่งคอยสนใจธรรมะ และเป็นพลังสำคัญที่ให้กำลังใจเราให้เราไปบวช ที่สันติอโศกด้วยนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นต้นทุนของเราที่วันนี้พอผ่านไป ร่วมห้าสิบปีแล้วเนี่ยนะเราสองคนก็มาคุยกันที่วัดเล่งเนยยี่เนี่ยขณะนี้ยังเป็นบรรยากาศสดๆเลยนะ ที่วัดเล่งเนยยี่เนี่ย
只不过这块就是当地老百姓来。
ก็มีเสียงคนจีนด้วยนะ แล้วก็มาคุยกันประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งก็ได้ข้อสรุปแยกย้ายกันไปว่าเราต่างคนต่างมีต้นทุนมีการถือศีลห้าเป็นหลักเป็นโสดาบันมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าไม่ได้มาเช็คไม่ได้มาตรวจอย่างจริงจังซึ่งก็ถือว่าสอบผ่าน นะเป็นคนไทยเป็นคนจีน ที่มาเกิดในเมืองไทยแล้วก็รักษาศีล ปฏิบัติธรรมอย่างโดยส่วนตัวผมเนี่ยไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่ผิด ศีลระดับศีลห้าเลยนะ ไม่ฆ่าสัตว์ไม่พูดปด แม้แต่ในสมัยที่เป็นฆราวาสเนี่ยขณะเพื่อนๆชวนให้ไปเที่ยวสร้างสังเพณียังไม่ไปเลย มีโอกาสก็ไม่ทำนะเพราะว่ามีพี่น้องเป็นผู้หญิงเยอะ ก็คือถ้าเราไปทำงั้นถ้าเท่ากับเรา ดูถูกเพศสตรีอย่างนี้เป็นต้น ก็ได้ข้อสรุปที่ดีแล้วก็ต่างคนต่างแยกย้ายกลับไปด้วยความปลื้มปิติยินดีในชีวิตที่ได้ปฏิบัติธรรมกันมา สรุปสั้นๆแค่นี้นะครับทบทวนแยกแยะสรุปจบ